ครับ FC ทุกท่านเลยครับเด้อ นี่ครับเป็นการขึ้น มันครับผม FC แฟนคลับทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นรถที่สมครับผมเป็นรถที่สม เบิ่งวิธีการขึ้นมันครับ ครับผม วิธีการขึ้นมันนะครับ เอาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจ การทำคลิปต่อๆไปนะครับผม นะครับ การขึ้นมันครับผม เบิ่งไปเรื่อยๆครับผมเบิ่งไปเรื่อยๆครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ วิธีการขึ้นมันพี่น้อง ครับนี่ครับ ครับการเทพี่น้องการเท เป็นรถเกาะครับผมเป็นรถเกาะ ใช้รถ เป็นรถอีสมด้วยพี่น้องด้วยครับ รถเสียจ้อยครับผมรถเสียจ้อย ขอมาเป็นกำลังแรงใจเลยครับเด้อเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับผม เสียจ้อยบ้านสวาย หมู่16พี่น้อง นะครับ โชเฟอร์ครับโชเฟอร์ วิธีการขึ้นมันพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านนะครับผม เข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม การเหี่ยวเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ การเหี่ยว เบิ่งการขึ้นพี่น้องเบิ่งการขึ้นนะครับเด้อ ครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ รถไถ เป็นรถคูโบต้าของเสียจอยครับผม รถคูโบต้า เป็นรถไถ รุ่น 40 แรงม้าพี่น้องรุ่น 40 แรงม้า ครับ หลานกำลังเกาะครับผมหลานเคยกำลังเกาะ กำลังเกาะครับผม เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเบิ่งไปเรื่อยๆประมาณสัก3นาทีสักก่อนพี่น้อง เข้ามาแล้วลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำด้วยครับเด้อ เป็นกำลังแรงใจครับผม คลิปนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจโชเฟอร์นำด้วยครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้สวัสดีสักก่อนครับผมสวัสดีครับ